สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ผมนายทวีสิทธิ์ วงศ์ฤทธิ์เดชากิจ แอดมินห้องชมรมหาอายุพระ หลังจากเราให้ความรู้กันมานาน แล้วก็เป็นที่รับรู้กันอยู่ว่า พระสมเด็จวัดระฆัง หรือพระในตระกูลสมเด็จ ที่สมเด็จโตสร้างหรือเกจิอาจารย์ต่างๆ ได้สร้างขึ้นมา ในพระเหล่านั้นต่างมีมวลสารมากมายหลายชนิด ไม่ใช่มีแค่ปูนอย่างเดียว และสิ่งต่างๆ ก็จากคำบอกเล่านอกจากการพิสูจน์ เราจะรับรู้กันว่า ในพระนั้นจะมีตัวเชื่อมประสานก็คือข้าว มีกล้วย มีไข่ มีปูน แล้วก็พวกอิฐขาว อิฐแดง ปูนเปลือกหอยก็มีหลายแบบหลายอย่าง อย่างในภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เห็นพวกจุดขาวๆไหมครับ ที่เป็นวงขาวๆทั้งหลาย แล้วก็เห็นเนื้อที่ออกใสๆหน่อย อ่า แล้วก็พวกพวกอิฐแดง การขยายครั้งนี้ขยายด้วยกล้องขยายระดับพันเท่า ซึ่งน่าจะมากกว่าที่ผมเคยแนะนำไปในกล้องที่ใช้ถ่ายกับมือถือขยาย ซึ่งอันนั้นได้ประมาณ สี่ร้อย เท่า ความละเอียดชัดเจน เมื่อมาใช้กล้องระดับพันเท่าเพราะมาน่าจะมากกว่า ในอดีตข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่าจะต้องมาขยายเห็นกันมากขนาดนี้ แต่ปัจจุบันการเลียนแบบของพระต่างๆเริ่มมีมากขึ้น ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มมีความจำเป็นเข้ามามากกว่าการจะตรวจด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีอย่างเดียว ระบบคาร์บอนกัมมันตรังสีเป็นระบบที่สามารถจะตัดสินชี้ขาดได้ว่าพระองค์เนี้ยอายุเท่าไหร่กันแน่ แต่ในสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องสำหรับวัดรังสีมามาเพื่อประเมินผล ลองหาวัสดุง่ายๆเหล่านี้มาครับ เป็นกล้องขยายต่างๆ ลองเอามาดู เรามาดูเนื้อขยายกับพระองค์งามองค์นี้กันนะผมจะค่อยๆรีวิวไปทีละจุดทีละจุด ตรงส่วนนี้เป็นพระเศียรของท่าน เราได้เห็นมวลสารรายละเอียดเหล่านี้ไหมครับ ทั้งปูนเปลือกหอยทั้งมวลสารต่างๆ ที่เราเคยได้ยินกันมาว่ามีอะไรกันบ้าง ผมจะค่อยๆเลื่อนไป เห็นไหมครับ นะที่ข้าพเจ้าพูดผมพูดอยู่เสมอเรื่องของความฉ่ำต่างๆ เรื่องความความแห้งตามจุดต่างๆนะสิ่ง ที่เรียกว่าจุดสัมผัสเป็นยังไงแบบไหน ค่อยดูตามกันไป เห็นไหมครับสิ่งที่บนปรากฏบนผิวพระที่ดูเรียบๆสะอาดสะอาด ดูเหมือนพระใหม่ แต่พอขยายเข้าไปก็ไม่ สิ่งที่เรามองเห็นต่างๆ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ ใครที่จะมาผสมออกมาแล้วให้ได้ดังธรรมชาติดังนี้ เห็นไหมครับ จากวิดีโอนี้ การรีวิวก็แค่ได้แค่ระดับหนึ่ง ใครอยากดูละเอียดมากกว่านี้ขยายได้เยอะๆเห็นชัดเจนมากกว่านี้ก็ต้องตามมาดู ในจอคอมพิวเตอร์ของข้าพเจ้าซึ่งสามารถขยายได้เพิ่มขึ้น จากรูปเหล่านี้ เพราะรูป จากกล้องเรื่องคุณสมบัติของกล้อง ทำให้เราทำ ทำได้ ประมาณแค่ตามนี้ นะถ้ามองเห็นจากภาพนี้เห็นไหมครับจะมีจุดเม็ดเล็กขาวๆซึ่งในอดีตเราเรียกกันว่าเม็ดพระธาตุ แต่สิ่งที่การค้นพบ สำหรับพระที่ไม่สมบูรณ์ ในคราบตังอิ้ว ที่ลอยอยู่บนผิวพระที่เรา มองเห็นอยู่ตามณปัจจุบัน น่าจะเห็นในเป็นเม็ดข้าวเล็กๆบด ละเอียดปนอยู่พร้อมเปลือกหอย แล้วก็มีเม็ดจุดแดงจุดดำต่างๆพวกนี้ก็จะกระจายกันไปทั้งองค์พระทั้งด้านหน้าด้านหลัง เห็นริ้วการแตกของ ตามขอบสันพระไหมครับ นะริ้วของปูนปั้น ซึ่งไม่ได้ ซึ่งแสดงถึงการเป็นพระที่ทำด้วยมือ นะค่อยๆกดกันขึ้นมาทีละองค์ทีละองค์ ไม่ใช่ว่าใช้เครื่องปั๊มออกมาปุ๊บเท่าไหร่ก็ได้วันนึงกี่องค์บอกมา เพราะงั้นจำนวนพระในสมัยโบราณก็จะทำได้ไม่มากเท่าที่ควรอย่างที่คิดกัน แล้วก็ทำตามวัตถุดิบที่มีวันพระใหญ่ก็อาจจะทำได้หลายองค์หน่อย แต่วันธรรมดาบางวันถ้าไม่ของพวกนี้ไม่พอ ก็คงจะไม่มีการสร้าง นะครับพระจะมีทั้งการแห้งการฉ่ำการอะไรต่ออะไร แต่ไม่เสมอกันทั้งองค์ ก็ค่อยดูไปนะครับพระทั้งด้านหน้าด้านหลัง ทั้ง ตามผิวต่างๆ เรื่องความเหมือนกันของด้านพระด้านหน้าด้านหลังจะต้องเหมือนกัน ตอนนี้เป็นส่วนด้านหน้าในจุดต่างๆไล่ตั้งแต่ ตรงพระเศียรไปตามจุดต่างๆขององค์พระ ท่านใดมีพระที่คิดว่าใช่ ลองดูนะครับหากล้องขยายระดับพันเอ็กซ์ขึ้นมานะวิธีการใช้ คงต้องมาติดต่อผมผมจะบอกวิธีการใช้ซึ่งมีมากกว่า ทำยังไงที่จะถ่ายถ่ายออกมาแล้วใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด เพราะพวกนี้มันต้องต้องใช้ความรู้ความสามารถในการ คาลิเบรตสีด้วยพอสมควร นะตรงนี้ก็ถือว่าเรา รีวิวด้านหน้าไปเดี๋ยวผมจะเริ่มหันหลังไป ไปทางด้านหลังองค์พระ ใครเห็นอะไรบ้างตามคอมเมนต์ก็เข้ามาคุยได้นะครับ การติดต่อที่จะคุยกับผมได้ทางโทรศัพท์ และไลน์โดยเบอร์ที่บันทึกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปไลน์ก็จะขึ้นมาเอง ได้แก่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สี่ เก้า ห้า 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 เจ็ด หรือสนใจจะเป็นเจ้าของพระองค์นี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นด้านหลังพระนะครับ เห็นลักษณะคำฉ่ำที่เขาบอกว่า ฉ่ำเป็นยังไงไหมครับ เราเคยได้ยินแต่พูดว่าพระฉ่ำพระฉ่ำพระสมเด็จพระฉ่ำ นะครับลักษณะการฉ่ำของพระ ความแห้งในการฉ่ำ พระ เห็นคราบตังอิ้วแล้วก็จากเนื้อพระ ที่ผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวกัน คราบต่างๆที่เราเห็นอยู่บนผิวพระ นะการออกงอกออกมาต่างๆ ซึ่งคราบเหล่านี้จะต้องไม่ใช่เป็นการแปะเข้าไปทีหลัง เป็นการปรุงแต่งขึ้นมาสิ่งต่างๆก็อยู่กันอย่างเป็นธรรมชาติ ค่อยๆดูตามไปแล้วจับจุดสังเกตให้ได้ แล้วพระที่มีอยู่ในมือก็ลองทดลองมาหาความละเอียดแบบนี้ดูครับ เห็นนะครับ ความเหมือนกันในจุดต่างๆของพระเนี่ยแทบจะ ทั้งด้านด้านหลัง แล้วก็รายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง พระองค์นี้เป็นพระอายุ ที่วัดขึ้นมาด้วยครับระบบคาร์บอนกัมมันตรังสี C14 พระองค์นี้จะอยู่ถือว่าอยู่ในยุคกลางคืออายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปี ยุคนี้เป็นยุคที่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาแล้ว ยุคก่อนหน้านี้ก็จะ ไว้วันไหนมีเวลา ผมจะรีวิวขยายเนื้อให้ดูอีกในยุคที่ว่าใช้ตัวประสานตัวอื่นซึ่งไม่ใช่น้ำมันตังอิ้ว แต่พระองค์นี้การประสาน ก็จะเป็นทั้งสองอย่าง คือมีผสมไปทั้งในเนื้อ แล้วก็จับชุบ เพื่อให้แห้ง ในภายหลัง สนใจที่จะดูองค์พระจริงหรือต้องการเป็นเจ้าของสามารถติดต่อข้าพเจ้าได้ โดยการไปดูความรู้เบื้องต้นได้ที่ชมรมหาอายุพระ ใน เฟซบุ๊ก หรือในเว็บไซต์ก็จะมีสองเว็บไซต์คือ เว็บ ไทยแคนวาส ดอท คอม กับเว็บ amulet master ดอท คอม เบอร์โทร พร้อมไลน์ คือเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สี่ เก้า ห้า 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 เจ็ด หวังว่า คนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วจะได้ประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ